ครับท่านผู้ชม ตอนนี้กลุ่มพ่อเทืองก็จะลงไปไหว้อากงสองเก้าหรือว่าปู่ย่าตายายอยู่ที่ศาลครับผม กำลังอันนี้พากันถือสัมภาระเพราะว่ามันไกลเนาะ กับผู้ละสิ่งละอย่างมันก็หลายสิ่งหลายอย่างครับเป็นผลไม้รากไม้ดอกไม้ จังซี่ล่ะครับเป็นน้ำส้มน้ำแดง หลายคนหลายอย่างฉะนั้นแล้วเฮาก็ คอยซอยกันถือไป เดี๋ยวเจอกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ศาลอากงสองเก้าเลยครับเพราะว่าพ่อเทืองก็ยังได้ถือของอยู่มันอาจจะบ่สะดวกในการถ่ายคลิปเนาะไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเลยครับ มื้อนี้จะได้ตัวเลข เด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมหรือบ่ครับผม ไปลงทางผีแล้วท่านผู้ชมเอ้า เดินทางนี้แหละ ถือกันยากครับท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเลยครับผมเจอกันอยู่ที่ศาลอากงสองเก้าเลยเนาะ พุ่นกำลังย่างไปครับ เจ้าสะอยู่พุ่น มีน้ำก้นครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ป้าน้อยเพิ่นกำลังจุดธูปเทียนเพื่อว่า บอกกล่าวกับ บ่ว่าจะเป็นอากงหรือว่าปู่ย่าตายายหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงจุดนี้เนาะเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าหัวเจ้าน้องเจ้าข้องเจ้าบึงครับผม แน่นอนก็จะได้บอกกล่าวว่าวันนี้ลูกหลานได้นำผลไม้รากไม้น้ำส้มน้ำแดง น้ำหวานเพื่อว่าเอามาไหว้ ให้ปู่ย่าตายายได้กินกันเนาะ ก็บ่ได้กินดอกครับ เป็นหมูเห็ดเป็ดไก่จังซั่นละแนวบ่ให้สามตัวตรงๆ ลูกหลานกะทุนทรัพย์เหลือหน่อยที่ละบัดนี้ ก็ได้ซื้อน้ำเป็นผลไม้รากไม้มาให้ เอาให้ยายน้อย เป็นคนเราเป็นเจ้าของที่อยู่แล้วเราเฮ็ดก็คือสิถูกต้องนั่นล่ะครับ ตามจริง
เสียบโลดป้า
เสียบเลย
เสียบหมากเลย เออ
ตัวเลขมื้อนี้อาจจะ ได้จากยายน้อยนี่ล่ะเพราะยายน้อยเราอาจจะฝันดีอยู่ว่างวดก่อนเพิ่นก็ได้อยู่ งวดก่อนยายน้อยก็ฝันเทื่อเดียวเลยเอาแขนๆเลยขายทองมาซื้อโอ้ยคักเนาะครับท่านผู้ชม บ่แม่นเพิ่นไปซื้อเส้นใหญ่กว่าเก่าเราเพิ่นถืองวดที่ผ่านมานี่ บ่แม่นเอาเป็นเส้นละ5 บาทด้วยบัดนี้ เอาจังได๋ก็ถ่ารอฟังถ่ารอเบิ่งครับท่านผู้ชมให้ ป้าน้อยเพิ่นได้บอกกล่าว ปู่ย่าตายาย หรือว่า อากงสองเก้าเฮาซะก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อเทืองจะจุดจะไหว้ปู่ย่าตายาย จะไหว้ อากงสองเก่าหรือว่า เทวบุตรเทวดาอยู่ตรงจุดนี้เนาะ เดี๋ยวจะมอบหน้าที่ให้แอดมินไอเป็นคนถ่ายคลิปให้ ครับท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อเทืองเดินทางมาไหว้อากงสองเก่าหรือว่าปู่ย่าตายายอยู่ที่ศาลนี่ก็ปรากฏว่าบ่เห็นลุงต้อมครับมื้อนี้ ลุงต้อมก็บ่เห็น อย่างคุณลุง คุณตาบานบ่ป้าแล้วซื้อบานบ่เหรอ ตาบานก็ยังบ่มาครับแต่ว่าก็ได้ยินว่าจะมาอยู่ครับเพิ่นจะมาอยู่เนาะ เพิ่นจะมาอยู่แต่ว่าพอเที่ยงมาเหลือบเห็นตรงจุดนี้ครับ มาเห็นตรงจุดนี้มีคนเอาธูปเสี่ยงทายมาจุดไว้พอเที่ยงเองก็บ่ฮู้จักเนาะ พอเที่ยงก็บ่ฮู้จักครับว่าผู้ใดมาจุดไว้แต่ว่าคือสิจุดไว้แต่ก่อนแล้วเนาะ น่าจะจุดไว้แต่ก่อนไผเป็นคนจุดใจหน่อยบ่
พูนละ
โอ้คุณป้า
มันมาไหว้ก่อนนะเมื่อเช้าเพิ่นมาแต่เช้า
โอ้เพิ่นจุดมื้อเช้านี่บ่ยายหน่อย
จ้า
อยู่ไสจุดอยู่
นี่
เพิ่นไหว้เมื่อเช้ามาก่อนหนูเอง
อ๋อ
ไผ่กับยายพูน
โน
จ้า
เบิ่งเอาครับ
บ่ตัวดอก
กลุ่มคุณยายพูนคุณยายไพ่ครับผมเพิ่นเดินทางมาก่อนพอเที่ยงเนาะเพิ่นมาไหว้ก่อนแล้วเพิ่นก็เอาธูปเสี่ยงทายมาจุด ปรากฏว่าเป็นตัวเก่าได้ครับท่านผู้ชมนี่ จึงงวดก่อนที่คุณป้าเพิ่นจุดต่องวดน่ะเป็น443แต่ว่าตัวนี้ก็เป็น439ครับผม439
ที่เป็นตัวใด
439แต่ว่าคันตัดเป็น2ตัวล่างนี่น่าจะได้4334 4994แล้วก็3993ซึ่ง4334นี่ก็มี ตัวเดียวกันเลยครับที่ คุณป้าเพิ่นมาจุด ต่อวีคครับผม
จุดต่องวดน่ะเนาะ
แม่นจุดต่องวดได้เป็น 443 443
คุณป้าเพิ่นได้ตัวใด 443
แต่เนี่ยมันเป็น439
ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขธูปเสี่ยงทายตรงนี้นะคะเป็น439นะคะท่านผู้ชม ซึ่งคุณป้านะคะมาจุดธูปต่องวดไว้นะท่านผู้ชม ได้443นะ ถ้าตัดเล่น2ตัวก็เป็นตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
แมน
แต่ว่ากับเขาก็เลขลุงยุทธน้ำแดง
โอ้นี่บ่
39นี่
เขาก็เด็กดังเนาะ แมนแมนแมน
มีเบิร์ดเลยอ่ะ
เลขป๋ายุทธครับผมเลขของ สูตรหวยคำนวณของ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ ซึ่งงวดก่อนเพิ่นให้470ปรากฏว่าเขา70ตรงๆงวดนี้ให้ตัวใดก็เฮือนแอดมินไอ
369
369
หลายๆหม่องนะที่ว่าเฮาไปหามาแล้วปรากฏว่าตรงกับเลขลุงยุทธอย่างเช่น เมื่อก่อนหรือเปล่าเฮาไปตามเลขพระอาจารย์ศูนย์หานะ เพิ่นก็ให้มาตัวใดนะ บ่แม่น อยู่ธูปเสี่ยงทาย
ธูปเสี่ยงทาย โอ้ พ่อเทืองก็จำบ่ได้ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งเอาเด้อในคลิป พ่อเทืองจื่อบ่ได้เนาะ แต่ว่าตัวนี้มันจะตรงกันเป๊ะเลยกับอาจารย์ดังๆ บ่ว่าจะเป็นธูปเสี่ยงทายที่คุณป้ามาจุดไว้ตั้งแต่ต่องวดพุ้นครับผม หรือว่าเลขสูตรหวยคำนวณของลุงยุทธล่ะครับผม อยู่อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
แต่ว่าเลข 4 นี่คือมืดแท้
บ่ชัดเจนอยู่
ไผมาจุดไว้อะ
แม่ไพ่แม่ ครับท่านผู้ชม เดินทางมาแล้วก็บ่พลาดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เคยฝันอีหยัง
เพราะว่าป้าน้อยนี่เพิ่นก็เคยมีโชคมีดวง เพราะว่าคันเพิ่นมักตัวใดมักจะเป็นตัวเลขที่มันจะออกอีหลีครับผม อย่างงวดที่ผ่านมาคือกัน เห็นบ่ ที่ป้าน้อยบอกว่ามักเป็น 074 เพิ่นก็ไปตัดเล่นครับผม ไปตัดเล่น ปรากฏว่าได้ 70 เนาะ
จ้ะ
ก็สมว่าอันนั้นอยู่ครับผม เพิ่นก็ลงทุนไปนิดหน่อยก็อาจจะได้บ่หลาย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นป้าน้อยเพิ่นก็เป็นความเชื่อที่ว่ามันจะออกจังซี่นะครับท่านผู้ชม พอดีมื้อนี้พ่อเทืองเดินทางมาแล้ว บ่เห็นลุงต้อมก็ซ่างครับ ก็จะมาถามกับป้าน้อยนี่แหละว่า ป้าน้อยฝันบ่งวดนี้
ได้ฝัน
บ่ได้ฝันแม่นบ่
จ้ะ
แต่ว่าส่วนตัวป้าน้อยนี่มักตัวใดงวดนี้
มักตัวนี้ล่ะ
ตัวใดตัวนี้ บอกเป็นตัวนี่ ตัวใด
ตัวใด ตัวใด บอกมา
ตัวเลขเลยค่ะป้าน้อย
ตัวก่อนน่ะ 443
โอ้ 443
จ้ะ
ซึ่ง 443 ป้าน้อยจะมากกว่าตัวนี้แม่นบ่
นะคะท่านผู้ชม
อ๋อ เป็น 443 ครับท่านผู้ชม ที่ป้าน้อยเพิ่นชื่นชอบ เพราะว่าเพิ่นเคยได้กับธูปเสี่ยงทายที่คุณป้าอยู่บ้านผือเพิ่นมาจุดอีหลีครับท่านผู้ชม
หนูรบกวนป้าน้อยเว้าดังๆ ได้บ่คะ เพราะว่า <laughs> FC มันถ่วงมาหลายว่าเสียงบ่ดังเลย
ป้าน้อยลาวคนเสียงเบาครับผมท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นเป็นคนเสียงเบา ซึ่งงวดก่อนป้าน้อยก็ได้ย้อนธูปเสี่ยงทายที่คุณป้าบ้านผือเนาะ
ล่ะจ้ะ
งวดนี้เพิ่นก็เลยมักเป็น 443 ที่คุณป้าบ้านผือเพิ่นได้มาจุดไว้
ตัว
ครับผม ลงทุนหลายได้เนาะงวดนี้เนาะ เพราะว่าได้มีกระสุนนะเนาะ งวดก่อนถูกมาแล้วเนาะ แม่นบ่ป้าน้อย
จ้ะ
โอ้ จัดไว้หลายแล้วเด้นี่ <laughs> โอ้ จักได้ยินว่าเรื่องลอตเตอรี่เด้อครับท่านผู้ชม ลอตเตอรี่ แต่ว่าเพิ่นเอาเสื่องไว้บ้าน
คันป้าน้อยตัดเล่นๆ นี่ สองตัวป้าน้อยมักตัวใดคะ
44
โอ้ มัก 44 โอ้ย
โอ้ เลขเบิ้ล
เพิ่นมักเลขเบิ้ลครับท่านผู้ชม 44 ว่าซั่น ส่วนโตเด้อครับ ส่วนโต
44 นะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเลขสามตัวนะคะ ป้าน้อยชอบ 443 นะคะท่านผู้ชม ซึ่งป้าน้อยเห็นอยู่ในเลขธูปเสี่ยงทายนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยป้าน้อยก็ได้กับธูปเสี่ยงทายนี่แหละนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ป้าน้อยก็เลยชอบนะคะ
จำได้บ่ลอตเตอรี่นี่เลขท้าย จำได้บ่ว่าเป็นตัวใด
จำบ่ได้เด้อ
จำบ่ได้ <laughs> จำบ่ได้เลยครับท่านผู้ชม
จำได้แต่ของตาต้อมนะเขาซื้ออันใบหนึ่ง
บ่เอาของป้าน้อยนะ
ของป้าน้อยก็ไอ้แต่033
โอ้ 033
จ้ะ
เอาเป็นเลขเบิ้ลเนาะ
สงสัยงวดนี้ป้าน้อยมักเลขเบิ้ล
สงสัยมันจะมาเลขเบิ้ลบ่ครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ฮู้
ป้าน้อยเพิ่นมักเป็น 4433 ลอตเตอรี่จัดไว้ก็33ว่าซั่น เลขธูปเสี่ยงทายที่เห็น
อันไปรับอันพัดยศอันบ้าน
443
เออนั่น
ไปวัดอันหน้าวัด
เออเออเออ
วัด
นั่นล่ะเลขอีหยังได้เลข
โอ้
ที่เขาให้
ไปรับพัดยศอันหลวงพ่ออันเกิดนะ
ครับ
ไปวัดหยังวัด
เอาบ่จื้อ
บ้านขวาวนะ
บ้านขวาว
เออ ไปซื้อที่นั่นล่ะ ไปวัดไปรับพัดยศลูกนะ
ครับ
โอ้ยยายเขมรจังยาย
<laughs> เพิ่นบอกบ่เก่งครับผม บอกบ่เก่งครับท่านผู้ชม
เออ
อ๋อ
ก็ติ่งยังนาบ่ชอบยังนาแต่ตัวติ่งอยู่อ่ะใบสำลักอ่ะใบรวย
แต่ว่าจำตัวนั้นบ่เลขท้ายที่อันนั้นนะ
จำบ้านที่ใบเดียวนะซื้อสามใบได้จำได้แต่ใบเดียว
โอ้ซื้อสามใบจำได้ใบเดียวครับผมจำได้ที่033เนาะ
จ้ะ เออ
เอาก็ตัวที่ป้าน้อยบอกนี่แหละครับ มันสิแม่นตัวมันสิออกของงวดวันที่ 1 วันที่
ตั้งแต่
1ว่าซั่นวันที่16เมษายนพศ2564ครับผม
ตั้งแต่ซื้อลอตเตอรี่ก็สามใบละ
นี่แต่สามเนาะ
เออ
นี่สามกับสี่โอ้ยครับเอาท่านผู้ชม
สามกับสี่กับหกวันนี้มันจะมาแห้งเลขสามตัวนี้
นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ยังป้าน้อยบอกแล้วครับ ผมก็จะส่วนตัวป้าน้อยเองก็ชื่นชอบเป็นเลข443ลาที่ป้าน้อยจัดลอตเตอรี่ไปก็เป็น033นี่สินะครับท่านผู้ชมเนาะท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสตาร์ดา channel เด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ
ถ้าเป็นเลขสามตัวนะคะ